เนี่ยแต่งตัวมาพร้อมแล้วอยากเป็นมวยมากเลยเห็นเขาซ้อมมวยอยู่อะไปขอให้เขาสอนดีกว่า พี่เคน
โอ้ยพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เราเป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรพี่ยังปกติดีอยู่
แต่งชุดมาเต็มเลยมาทำอะไรเนี่ย
โหแหมพี่ก็เต็มเหมือนกันแหละช่วยสอนมวยหน่อยสิ
เอาก็พี่ อ๋อสอนมวยเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อให้
ได้ไหมได้ไหมนะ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 
โอเคเดี๋ยว พี่จะสอนละกันโอเคพี่คิดค่าครูด้วย
อย่า
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผมไปทางนี้เลย
โอเค
แจมของคุณก็แค่นี้ ฮะอะไรเลย
ใจเย็นๆพี่ช้าๆขอช้าๆได้ไหม
ฮะเอาโอ้โหไม่ทันจริงเหรอโอ้เอาช้าๆ
ช้าๆช้าๆ
โอเคครับดูดีๆนะเจมของคุณก็แค่นี้
มามา
วันนี้
ไม่เอาพี่ไม่เอาเอาทีละท่าเอาทีละท่า
ฮะ โอเคทีละท่า
ทีละท่าพอ
ช้าๆเล่น
ช้า
step by step แล้วกันมาเดี๋ยวเริ่มกันท่าแรกเลย
ๆโอเค
หมัดแรกนะครับหมัดแจ๊บออกหมัดแบบนี้นะครับ ใช้ในการหลอกล่อคู่ต่อสู้เน้นความคล่องแคล่วว่องไวเป็นเหมือนอาวุธที่ใช้ลองเชิงและตัดจังหวะของคู่ต่อสู้นะครับ หมัดที่2นะครับหมัดครอสหรือหมัดตรงใช้ในการน็อกเอาท์คู่ต่อสู้เป็นหมัดที่รุนแรงเน้นสร้างความเสียหายให้กับคู่ต่อสู้โดยส่วนมากแล้วมักใช้คอมโบกับหมัดแยบแบบนี้นะครับ หมัดที่3หมัดฮุกนะครับเป็นอาวุธระยะสั้นใช้ในกรณีที่คู่ต่อสู้เน้นการ์ดจากด้านหน้าเราสามารถใช้ฮุกเพื่ออ้อมการ์ดของคู่ต่อสู้ได้หมัดฮุกถ้าต่อยโดนกกหูอาจทำให้คู่ต่อสู้เกิดอาการมึนและวิงเวียนศีรษะได้เลยนะครับ หมัดสุดท้ายครับหมัดอัปเปอร์คัตเป็นหมัดที่มีความรุนแรงมากเพราะเน้นต่อยเข้าที่จุดตายที่อยู่ใต้กรามของคู่ต่อสู้ที่เป็นเหมือนสวิตช์เปิดปิดของร่างกายถ้าโดนหมัดนี้เข้าไปจังๆอาจทำให้สลบหรือทำ KO ไปได้เลยครับแต่หมัดนี้มีระยะการออกหมัดค่อนข้างสั้นดังนั้นอย่าลืมเช็คระยะหมัดกับคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ
โอเคสำหรับ วันนี้4หมัดตามนี้เบสิก
โอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่เคนมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะถ้าสนใจอุปกรณ์มวยสามารถหาได้ที่ไหนคะพี่เคน
decathlon รังสิตครับหรือ decathlon สาขาใกล้บ้านคุณทั่วประเทศไทยเลย
ค่ะแล้วมาเจอกันที่ Decathlon รังสิตเย้
เย้